สวัสดีค่ะ
ได้บ่นี่
ได้เวลาแล้วค่ะบัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวจะสบาย ยื้อแล้ว
ยือไหม
ถ้าเขาค้นขาวเนาะ โอ้ยมือไหนเยี่ยมไหม
โอ้ผุนเขาห่มกันอยู่ทางผุน
ถามว่าการถอดสุดเลยยังว่าถอดสุดเลยนะ
โอ้ยเมียนชุดก่อนก็ได้ดอกมั้งอย่าเฝ้าทายดอ เอาชุดก่อนก็ได้
เกิดมานี่เปิงไหนเกิดบ้านไหนเนาะคือเป็นคนจมดิ
<laughs> แล้วก็มันเนาะ
มันอีหลี
มันสิเป็นคือเฮาช่วงแรกๆกันละมัน เออ <laughs> เมื่อละเจ็ดแปดคลิปพุ่นน่ะแต่ละ ที่แรกก็ได้ หลังๆมามื้อละคลิปสองคลิป
รถเฮาอยู่ไสนี่
โอ้ยไอ้วัดก็อยู่นี่
เก็บของมองน้ำเขาเด้
เออ ไป
อ้างไป
อุ๊ย ไปลงเกลือไหม ไปหาดูกระโปรงกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าไปไหมนี่
จะผ่านไป
อยู่ใกล้ๆเองไปไหมนี่ ก็ลงเกลือไง ปอยเปตอะไรเงี้ยประเทศแหม ที่ใช่แดนเขมรนะแหมมันอยู่ไกลๆมันไกลๆงานหนึ่งเด้ ไปหายางช้อปปิ้ง อุ้ยเช้านี้ที่แสนวุ่นวาย
สั่งว่า
เบิ่งยูทูบเบอร์หลายๆ หนึ่งร้อยช่องนะคะอยู่ตรงนี้ หนึ่งร้อยช่อง
แม่ก็ต้องผ่าก่อนแล้วก็ผ่า แม่แม่แค่นี้ล่ะ ใหญ่ดีดี
ตื่นแล้ว มานี่ มา
โอโล
ย่างหาหมองเหี่ยว มีหมาใหญ่
เอาคือว่าไปแล้ว เนาะ จะไปงานนั้นมันอ่ะ
บ่เขาเขาไปลงเกลือไปบ่
ก็จะไปพร้อมกันนี่แล้วก็ลงเกลือ
เอาบ่ รู้สึกว่าอังอยู่
ไปแล้วช่วงบ่าย
เอาก็เป็นตาแซ่บแท้ตัวน้อยๆนี่ไหม
มาหน่อยจะพูด
นี่ไงนี่ไง
ลูกชาย
ไม่เหมือนอุ๋งอิงเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ลูกชายเข้าไปแล้วบอก มีตังค์ ลูกชาย โอ้ยก็อยู่นอนในลูกใต้ข่อย โอ้ยมานะจะไม่กินม่วงมาเปล่าเนาะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านหนูซื้อหยัง
ลูกบีก คนม่วงแป้งม่วงก็ยังก่อน
คนมันสิกูจะบอกม่วง
คือไงเนี่ย จะไปเยี่ยมบ่จะไปจักมือ
มีภาระอยู่ สองตัวผมเพื่อนกินหลายหลาย
เออ
เสียเงินพร้อม
ตาม
เอา
กินอะไรอยู่มาทุกคน อ่าอันนี้ไม่ได้
ไอ้ลูก เฮ้ย
มากลายมาเรื่อยนะ
มันหักแล้วมันหักมันเรียก
ยังเห็นทางนี้นะมันสิอยากแฟนคลับซื้อมาให้อีกนะ
เออ
จะได้เปิดฟาร์มมันมาฟาร์มสัตว์เลี้ยงหลังเลย
เอาได้ดี
อุ้ย
แฟนคลับบอกมาเลย ซื้อหมามาฝากน้องอุ๋งอิ๋งแน่เลยทีหรือยากแน่นอน
พอเลย คือบอกม่วงเลยไม่อย่างมาฟัง
บอพี่น้อง
แม่
บอกเด้อ
แม่
บ่ต้องเอามาให้หลาดอกจ้ะเพราะว่า สองตัวหลาก็มีแล้ว มันหลายแล้ว
ก็มีละ
มีแต่ตัวน่ะก็บ่เป็นเป็น
เป็นอย่าง
โอ้ยคันหมาแมวป่วยบ่ต้องห่วง
มันคือดื้อแท้
มันดื้อไงดื้อ
จริงๆเอามาได้ เราจะเลี้ยงให้ป่วยบ่ค่ะ กินหัวบ่ได้บ่ค่ะมา
ตายมันไปเพื่อครับ
พันเนี่ย
มันอ่อนแอตัวตัวมันจะสังเกตแปลว่าอย่างไร แล้วโลก
หมาจะหอยอยู่
มา
แรงล่ะ
มันน่าจะช่วยดูด้วย
เดี๋ยวช่วยด้วย
ไปอยู่กับพี่เขาเลย
มันก็ใหญ่ไว้อยู่ในน้ำมันเนาะข้าวเดียวมันก็ใหญ่ไว้อยู่เนาะ
ข้าวเดียว
ตอนเฮามาบ่บ่ใหญ่ปานนี้
แต่ว่ามึนๆ
มันสิเหงาตายย้อนเฮานี่ล่ะ อุ้ยบ่ใช่ก็บ่อยาก
โอ้ยจะเอาขึ้น
โอ้ย
ขึ้นมา
เอาไปน้ำไป เอาไปนับไป เอามือหนึงเนี่ยไป
บ่ได้
จะได้หัวมันมึนตำไหน
บ่ได้นอน
เอา
พูนผู้ยากนั่นพูนพูนผู้ยากพูน
มือมาน้ำมือ
ได้สามมือบ่พ่อสามมือบ่
<laughs> เลียปากละ
เรียกปาก
บ๊ายบาย
เขาเดินไปน้ำกันมาจ้ะ
เข้ากระไรไปเดินทางปลอดภัยด้วยกันน้องมีตัง
ไปไป
บ๊ายบาย
ไปพร้อมกันไม่ใช่เหรอ จะไปลงเกลืออยู่ไม่ใช่เหรอ
ไปไหม
ไปตอนบ่ายดีกว่าไหมนอนก่อน
แม่น่าจะไปตอนบ่ายนี่จะนอนก่อนเพราะว่าตอน
เออไปไปนอน
นอนก่อน
เช้ามันยังเขายังไม่ค่อยเปิดอะไร
เออเขายังไม่ค่อยเปิดหรอกจะไปหาดูกระเป๋า
มาอย่างนี้ มาพันอะไรนี่
มาพันยังไงแก
มาไทย
เจ้าพาเลย
มาพันปัก เอาออกในเด้อมันสิช็อต ไฟสิช็อต
ปาก
ปลักไฟ
เออ เริ่มกัดแห้งขึ้นแล้วนะแต่กี้บ่แห้งปานนี้
รถจอดอยู่ทางไหนล่ะที่นี่
แขวเริ่มป่งไง คันกำลังคันแขวหาซื้อของเล่นอันนี้มาให้มันให้มันกัด
รถนั่นน่ะรถ
บ่เพิ่นมีตัวกระต่าย
โอ้แปลนพันอย่าง สรุปพันอะไร
พันปูพาน
โมเมน
อันนี้พันภูพานนี่อัน
นี่
<laughs> อ๋ออันนี้พันภูพานอันนี้พันอะไรพันภูพาน
นี้นี่อันนี้พันภูพาน อันเนี้ยอันนี้เนี่ยน้องครีมเนี่ยอันนี้เนี่ยน้องครีม
เออเนาะมันขาวใช่ไหม
อันนี้ไม่ค่อยครีม
อันนี้ล่ะ
อันนี้มันน้องช็อกโกแลต
เออ
<laughs>
ตามที่ตั้งให้นั่นแหละ
น้องช็อกโกแลตกับน้องครีม
อันนี้ให้ให้น้องชื่อครีมแทน
เออ
เออนะมันกัดแล้วมันตกลงแล้วนะ
ฮะ
หมามานะวะหมามานะเอิดพวก
มาหน้าหมา
พันภูพาน
โมเมนเขาจะบอกดูๆนะกูยังขอเต่า
พันภูพาน
ตายมันตายมันใหญ่ก่อน
พันภูพาน <laughs> เมื่อนี้อยู่วัดบักหลายโตเลยมัน
ยังขอตาพอเนาะ
แต่พันยัง
นั่นหมาบ้านเตี๋ย
โมเมน
บอต้องเบิ่งแม่มัน
มาพันมาพัน
แต่ยังบ่หูเลยว่ามันพันหยังคนเอามาก็ดี
มาพันผสม
จะเอาตัวใครมาบ้านกับพระจัก
เนาะ
พัน
ผสมผสม
ผสม ผสมบ้าน
อันนั้นมันงัวอ้ายอันนั้นมันงัว
ผสมบ้านกับปูเด่นไหม
อืม จ้าอีกกับพี่วัด
แซ่บบ่ หิวเลยนี่
เอาไปแล้วบ๊ายบายไปเดินทางแล้วเจ๊ปอรอแล้วบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะ
น้องอาจัง
พี่น้องเดี๋ยวกาจะลงคลิปอันนั้นอยู่เด้อค่ะลงคลิปแต่ว่าจะลงหลังหลังคลิปนี้นะครับหลังอ่าคลิปอันที่ว่า กุมารออกนะครับเพราะว่าบ่ได้ถ่ายโดนแล้วฉากสี่กุมารเมื่อนี้มีโอกาสได้ไปถ่ายฉากฉากสี่กุมารนะครับเดี๋ยวจะลงต่อจากคลิปนี้เด้อเดี๋ยวจังใดก็กดติดตามกดกระดิ่งไปถ่าเลยเด้อเดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งนะครับไปแล้วบ๊ายบาย